ค่ะก็สวัสดีพี่น้องชาวฟ้าขาวทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะ ก็เป็นงานของกิจกรรมห้องสมุดค่ะ ก็ขอเชิญพี่น้องชาวฟ้าขาวทุกคนนะคะ ที่มีเวลาว่างในวันนี้นะคะ สามารถร่วมกิจกรรมได้ทั้งใต้ถุนอาคารสีและในห้องสมุดค่ะ ซึ่งในแต่ละกิจกรรมนะคะก็จะมีการให้ความรู้ในเรื่องต่างๆนะคะ ในคำพ้องอย่างเช่นในกิจกรรมในห้องสมุดนะคะ ก็จะมีการเล่นกิจกรรม มหาลัยกอไก่นะคะ ซึ่งจะมีการใช้ความคิดและความว่องไวในการเล่นนะคะ กิจกรรมปรึกษาพาเพลิน ก็จะเป็นการเรียงคำคมคำสุภาษิตต่างๆนะคะ ให้มีความหมายนะคะ ซึ่งการเล่นกิจกรรมเหล่านี้นะคะ ก็จะมีรางวัลแจกให้ด้วย
ครับและในโอกาสนี้นะครับ ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสภูสนพงษ์เครื่องการผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานี สู่แท่นพิธีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานขอเรียนเชิญครับ และขอเชิญคุณครูมายุเรศประทักขีนังนะครับหัวหน้างานห้องสมุด กล่าวคำรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับ
เอ่อเรียนท่านประธานที่เคารพ ข้าพเจ้าในนามคณะกรรมการจัดกิจกรรมนิทรรศการสัปดาห์ห้องสมุด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนโนนสูงศรีธานี มีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการจัดกิจกรรมนิทรรศการสัปดาห์ห้องสมุด ซึ่งได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้ารอบ ในวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แปด สอง เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้ทักษะการใช้ชีวิตและประสบการณ์ต่างๆ สาม เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการค้นคว้าจากความรู้ค้นหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกห้องสมุด สี่ เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากการอ่านและประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ งานห้องสมุดได้จัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การออกร้านจำหน่ายหนังสือจากสำนักพิมพ์ต่างๆ เช่น สำนักพิมพ์อมรินทร์บุ๊คเซ็นเตอร์ สำนักพิมพ์สยามบุ๊ก และสำนักพิมพ์นานมีบุ๊ก สอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน จากฝ่ายกิจกรรมของสำนักพิมพ์อมรินทร์ สาม กิจกรรมพฤกษาพาเพลิน สี่ กิจกรรมแข่งขันเปิดพจนานุกรม สี่ กิจกรรมลอตเตอรี่ยูเซอร์ หก กิจกรรมแข่งขันสิบสูตรคูณ เจ็ด ตอบคำถามน่ารู้กับห้องสมุด และ แปด ดนตรีโฟล์กซอง ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากคณะครู พนักงานบริการ และนักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานี อย่างดี บัดนี้ได้เวลาเป็น อุดมมงคลแล้ว ข้าพเจ้าขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดงานนิทรรศการสัปดาห์ห้องสมุด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และเชิญเยี่ยมชมนิทรรศการในลำดับต่อไปค่ะ
ครับท่านรองผู้อำนวยการ ท่านคณะครูบุคลากรทุกท่าน ครับพนักงานห้องสมุด นักเรียนที่รักทุกคนครับ ครับก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง นะครับที่มีกิจกรรมดีๆให้กับนักเรียน นะครับโดยเฉพาะ งานห้องสมุดนะครับก็ได้จัดกิจกรรม ที่หลากหลายเพื่อให้นักเรียนได้ เห็นถึงความสำคัญของการใช้หนังสือใช้ห้องสมุด นะครับหลายคนอาจจะ เข้าใจว่า อ่านจากในส่วนของโลกออนไลน์ จาก เว็บไซต์ จากสื่อ อิเล็กทรอนิกส์ อาจจะคิดว่าเป็นสิ่งที่ทันสมัย แต่แท้จริงแล้วสิ่งเหล่านั้น ก็เอามาจากหนังสือจากห้องสมุด สื่อบางอย่างที่อยู่ในโลกออนไลน์เป็นสื่อที่ เชื่อถือไม่ได้ เพราะมีการแต่งมีการปรุงที่อาจจะแตกต่างกันออกไป ดังนั้นหนังสือจึงเป็นคัมภีร์หลัก ในการที่สืบค้นหาข้อมูลอย่างแท้จริง ทางห้องสมุดได้จัดกิจกรรมเพื่อ กระตุ้นให้เน้น ให้นักเรียนได้ศึกษาได้อ่านหนังสือก็ถือเป็นเรื่องดี แต่บุคคลที่เป็นตัวอย่างกับพวกเราที่เราจะเห็นกันอยู่ตลอด นะครับจากสื่อจากทีวี คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ท่านเจริญรอยตาม เบื้องพระยุคลบาทของในหลวง ไปที่ใดก็ตามท่านจะมีกล้องถ่ายรูป จะมีสมุดบันทึก มีปากกาจดตลอดเวลา ไปทุกที่จะถามหาข้อมูล แล้วท่านก็จะทรงพระราชนิพนธ์ตำราพระราชนิพนธ์หนังสือหลายฉบับหลายเล่ม น่าสนใจ กับนักเรียนมีโอกาสก็ควรที่จะ ศึกษาควรจะอ่านนะครับก็จะทำให้เกิดความรู้ที่ตกผลึกอยู่ในตัวเราเองแล้วก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดียิ่งนะครับ ต้องขอขอบคุณทีมงานทางห้องสมุดนะครับทุกท่านที่จัดกิจกรรม ส่งเสริมทักษะการอ่านให้กับนักเรียนแล้วก็ส่งเสริมการใช้ห้องสมุดในครั้งนี้ ขอบคุณหัวหน้ากลุ่มสาระ ทีมงานคณะครูบุคลากรทุกท่านนะครับขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการทุกกลุ่มงาน นะครับที่ร่วมจัดกิจกรรมครั้งนี้ นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุดในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้จะประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ที่ตั้งไว้ในทุกประการ ขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเปิด สัปดาห์ห้องสมุด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในลำดับต่อไปขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการประจำศูนย์นะครับ ที่มาเป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับ และในโอกาสนี้นะครับก็จะมอบ หน้าที่พิธีกรส่งต่อให้กับลูกๆนักเรียนที่เป็น ชุมนุมห้องสมุดดำเนินรายการต่อจากครูนะครับขอเชิญครับ